สวัสดีจ้า เดินใกล้จะถึงทะเลแล้วนะจ๊ะทุกคน เดินจากบ้าน วันนี้มาเดินทะเลอีก จะถ่ายวิวทะเลสวยๆให้ดูนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะทุกคน พาน้องหมาไปทะเล นั่น ท้องฟ้าสดใส อุ๊ย ดอกไม้สวยมากทุกคน นี่ ดอกไม้สวยมากเลย นั่น นี่ก็เดินมาถึงทะเลแล้วนะจ๊ะ อีกนิดนึงก็จะถึงทะเลแล้วจ้ะ มาดูกันนะจ๊ะ น้องหมาก็จะอยากจะไปทะเล วิ่งแบบอันนี้มากเลย เนี่ยจ้ะที่จอดรถเขา อันนั้นที่ซื้อข้าวเขาอยู่จ้ะ อากาศเย็นอยู่นะ ทางนี้ เข้ามา <laughs> มาเห็นเรือกำลังขึ้นพอดีเลยจ้ะ นี่เป็นเรือทะเล ไม่ใช่ ดูเรือกำลังขึ้นเลย อ่ะ เรือ yes พี่บี sit เรือครับ นี่จ้ะ เรือใหญ่ๆ นี่นะจ๊ะ น้องหมาวิ่งใหญ่เลย ดูทุกคน หินสวยไหมอะ ดูหินทะเลของเขาสวยนะ มาทะเลแรงวันนี้ พี่ฮุน ใช่แล้ว วันนี้ก็เที่ยวทะเลเหมือนเดิมอะจ้ะ สวย สวยมาก แต่ลมแรงอะจ้ะ ลมทะเล นั่นๆๆ วิ่งมาแล้ว Nå, dygtig, er du dygtig. Vi igen.
นี่นะจ๊ะทุกคน วันนี้ทะเลลมแรงไม่ค่อยสวยเหมือนเมื่อวานนะจ๊ะ แต่หินสวยมากเลยหิน ทุกคนดูหิน หินแต่ละอันสวย หินสวยมากเลย แต่ละก้อนสวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่นะจ๊ะทุกคน สวยๆ เอ้ย งาม แม่อยากเล่น ลุยไป อันนี้ใช้มือถ่ายนะจ๊ะทุกคน ดูหินสวยทั้งนั้นเลยจ้ะพี่ ดูสวยๆ ทั้งนั้นเลย สวยมาก สีขาวสวยมากเลยเนี่ย นี่ สวย ดู มีแต่หินสวยๆ จ้ะ อ่ะ เธอจะคิดทำไม ลมแรง อ้าย ข้ามจ้า ไหน